โอเคครับผมกลับต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่มารับชมกันวันนี้ผมภูมิจะไป AraFamily นะครับก็ตอนวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม Honor of King หรือว่าเกม HOK เนี่ย vs เกม ROV เช่นเคยนะครับก็สำหรับวิดีโอนี้เนี่ยผมจะพาเพื่อนๆเนี่ยไปดูในส่วนตัวของตัวละครจาก ROV เนี่ยที่มีชื่อว่า Joker ใช่ไหมครับแล้วก็จะพาไปเปรียบเทียบกับตัวละครที่เป็นต้นแบบของไอตัวโจ๊กเกอร์เนี่ยใน Honor of King หรือว่าเกม HOK นะครับที่มีชื่อว่าอ่า Consort Yu นะครับนะเป็นชื่อที่แบบเอาจริงๆ คือผมแม่งโคตรงงเลยครับแบบอีหยังวะมันอ่านอย่างนี้จริงๆหรอนะครับเป็นตัวหน้าไม้คู่นั่นเองนะครับถามว่า สอง ตัวละครนี้เนี่ยมีความเหมือนกันและแตกต่างกันยังไงเนี่ยเหมือน skill สาม skill เนี่ยจะเหมือนกันเลย แต่ว่า passive skill ติดตัวเนี่ยจะแตกต่างกันไอตัวโจ๊กเกอร์เนี่ยโจมตีไปเนี่ยมันจะปามีดพิเศษใช่ไหมครับแต่ไอตัว Consort Yu เนี่ยมันจะยิงธนูหน้าไม้เนี่ยจาก หนึ่ง นัดเปลี่ยนเป็น สอง นัดนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเนาะว่ามีความแตกต่างและความเหมือนกันอย่างไงนั่นเองนะครับโอเคก่อนที่เราจะไปดูแล้วกันนะครับผมขอแนะนำน้องบริษัท PowerPay เป็นบริษัทรับเติมเกมถูกกว่าเติมเองแน่นอนครับแล้วก็บริษัทเขาเนี่ยเชื่อถือได้แน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็เปิดทำการมาด้วยกันแล้วทั้งหมดหกปีแล้วก็บริษัทเขารับเติมในส่วนตัวของเกมทางซาสามดีและรวมไปถึงเกม Undecember ด้วยนะครับแล้วก็บริษัทเขาเปิดทำการทุกวันไม่หยุดตั้งแต่สิบโมงเช้ายันถึงตีสองครึ่งเลยนะครับโอเคมา ในส่วนตัวของโจ๊กเกอร์เนี่ยนะครับนะเพื่อนๆก็คงจะรู้เนาะว่าการโจมตีธรรมดาเนี่ยนะครับเนี่ย นะมันจะเป็นการยิงปืนใช่ไหม นะครับอ่าเมื่อเมื่อเมื่อเรายิงปืนห้านัดเสร็จแล้วเนี่ยเราจะ อ่าโจมตีโดยการใช้มีดใช่ไหมครับ อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราในส่วนตัวของ cooldown ไอตัว stack อยู่ข้างล่างเนี่ยนะครับให้มันครบห้าอันหรือว่าอันหนึ่งก็ตามนะครับเราจะสามารถเปลี่ยนจากการโจมตีที่โยนมีดปกติเนี่ยเป็นการใช้ปืนยิงแล้วก็จะสามารถ slow ศัตรูได้ปะนะครับประมาณนี้นะ เห็นไหมอันนี้คือการโจมตีปกติของโจ๊กเกอร์นั่นเองนะครับแล้วก็ skill แรกเนี่ยเป็นการเรียกว่ายิงประทัดออกไปแล้วกันนะครับนะใส่ศัตรูในระยะไกลแล้วก็ค่อนข้างแรงนั่นเองนะครับแล้วก็ skill ที่สองเนี่ยเป็นการกดแล้วทำให้เราวิ่งเร็วแล้วเราจะไม่โดนโจมตีกายภาพเนี่ย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็คืออีกฝ่ายเนี่ยถ้าโจมตีกายภาพเนี่ยไม่สามารถโจมตีโดนเราได้นะเมื่อเรากดเนี่ยการโจมตีกายภาพเนี่ยไม่โดนเลยแต่เดี๋ยวลองไปใช้กับป้อมนะครับว่าใช้ได้ไหมป้อมมันโจมตีเป็นเวทปะ อ่าใช้กับป้อมได้ด้วยครับเห็นไหมเนี่ยนะครับป้อมไม่สามารถโจมตีเราได้มันจะถือว่ามิด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับประมาณนี้นะ skill ที่สอง skill ulti ของโจ๊กเกอร์เนี่ยเป็นการกระโดดเข้าไปแปะ ulti แล้วก็ slow ศัตรูแล้วก็ระเบิดใส่หน้าศัตรูนั่นเองครับปั้งอย่างนี้นะ ปั้งนะครับแบบนี้เลยนะครับอันนี้คือตัวละครของโจ๊กเกอร์จาก ROV นั่นเองนะครับเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆเนี่ยไปดูตัวละครที่เป็นต้นแบบของเขาเนี่ยใน Honor of King แล้วกันนะครับชื่อว่า Consort Yu นะ นะครับ ตัวละครแป๊บนึงนะครับ อันนี้คือผมอยู่ในเซิร์ฟเวอร์จีนนะแต่ว่าหลักๆแล้วตัวละครที่ผมเอามาให้เพื่อนๆดูเนี่ยเป็นตัวละครที่มีอ่าเป็นตัวละครที่แบบว่า อ่าจะพูดยังไงอ่ะเป็นตัวละครที่แบบว่ามีในอ่าเซิร์ฟ test บราซิลนั่นเองครับ อ่าแป๊บนึงนะครับ อืมผิดอัน เฮ้ยไม่ใช่ชิบหายละ เกือบเกือบเกือบ อ่าเป็นการ chase ตัวนี้ อ่ะแล้วก็ไป carry นะครับตัวอ่านี่ครับเนี่ยคือ Consort Yu นะครับตัวนี้มันจะเหมือนโจ๊กเกอร์เนี่ยแทบจะทั้งหมดเลยยกเว้น Passive Skill ถ้าผมจำไม่ผิดนะ Passive Skill ติดตัวนั่นเองนะครับ โอเค อ่ะการโจมตีปกติเนี่ยของเขาจะเป็นแบบนี้ครับก็คือการโจมตีลูกเดียวเห็นไหม เนี่ยการโจมตีลูกเดียวแต่คราวนี้เนี่ยเดี๋ยวเราลองไปโจมตีอ่าไอตัว อ่าแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวเราลองไปโจมตีไอ้พวกนี้ดูอ่าหนึ่ง
净化森林，净化污秽，
อ่าสังเกตว่าการโจมตีครั้งที่สามนะครับ
净化心灵，净化自己。
การโจมตีครั้งที่สามของ Consort Yu เนี่ยจะเป็นการโจมตีหน้าไม้ออกไปสองดอกแล้วติด slow ศัตรูนะครับ เนี่ย เออเหมือนเหมือนมันมีติด cooldown ด้วยครับ เหมือน skill จะมีติด cooldown เหมือนโจ๊กเกอร์เลยครับอ่าแสดงว่าตัวนี้เนี่ยเหมือนกับโจ๊กเกอร์นะแต่ว่ามันไม่มีขีดบอกอะ่ะเมื่อกี้เนี่ยโจมตีสามดอกมันจะยิงไอ้ตัวหน้าไม้สองอันออกไปอะ่ะ เออผมสังเกตอะ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวคอยดูนะหนึ่งสองสาม เหมือนมันจะแบบว่ามี skill ที่มันเป็นแบบ อ่าไอตัวดอกไม้ติดอยู่ตัวศัตรูด้วยนะ แสดงว่ามีติด cooldown ครับหรือไม่ก็ต้องใช้ skill อ่ะ skill แรกครับ skill แรก เหมือนโจ๊กเกอร์เลยครับแค่ยิงธนูหน้าไม้ออกไปแทนที่จะเป็นระเบิดนะครับเห็นไหม ตึ๊บ อ่า เนี่ยหนึ่งสอง เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมมันจะยิงหน้าไม้ออกไปครับ เนี่ยเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันต้องยิงกี่ครั้งหรือว่ามันต้องติด cri หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เนี่ยเนี่ยยิงสองครั้งครับแล้วจะติด slow ศัตรูจะติด slow นะเนี่ยเห็นไหม หนึ่งสอง นี่ครับ แน่ติด slow เห็นไหมติด slow ครับอ่าประมาณนี้แล้วก็ skill ที่สองเนี่ยเป็นเหมือนกันเลยนะครับเห็นไหมเป็นวิ่งครับเดี๋ยวลองไปโดนป้อมตีอ่าเหมือนกันเลยครับคือถ้าเราใช้ skill นี้เนี่ยอีกฝ่ายจะไม่สามารถโจมตีปกติเนี่ยโดนเราได้เลยนะ skill ที่สองเหมือนกันเลยนะแล้วก็ skill สุดท้ายเนี่ย ulti เนี่ยเป็นเหมือนกันเลยครับก็คือกระโดดไปแปะระเบิดเหมือนกันเห็นไหมแล้วก็จะเป็นอมตะชั่วคราวเห็นไหมก็คือเราโดดเข้าไปแปะเนี่ยแต่ว่าเราโดนเนี่ยไอตัว ตัวของป้อมยิงเนี่ยแต่ว่าสังเกตไหมครับว่าข้างล่างเนี่ยมันจะมีรูปธงเห็นไหมรูปธงตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นการแบบอ่าเรียกได้ว่าการแบบไม่โดน damage เลยอะนะครับนะเป็นอมตะแหละพูดง่ายๆนะครับเห็นไหมนะเหมือนโจ๊กเกอร์ทุกอย่างเลยนะครับยกเว้น passive skill passive skill ของโจ๊กเกอร์เนี่ยมันจะมีปืนห้านัดใช่ไหมถ้ายิงปืนครบห้านัดเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนเป็นปามีดแทนอะไรประมาณนี้นะแล้วก็มันจะมี cooldown ของมัน แล้วก็ไอตัว Consort Yu เนี่ยน่าจะเหมือนกันคล้ายๆกัน แต่ว่าการโจมตีของเขาเนี่ยจะเป็นการโจมตี สอง นัด แล้วก็ติด slow ศัตรูนั่นเองครับประมาณนี้นะ หลักๆก็จะประมาณนี้ละกัน อันนี้คือต้นแบบของตัวละครโจ๊กเกอร์นะครับนะจาก ROV นั่นเองครับก็สำหรับใครที่ชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อแรงใจด้วยกันก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมต้องขอจบในเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ